ครับ สวัสดีครับอยู่กับช่องพิกุลทองดั้มซิ่งครับ นี้เราอยู่ งานพระธาตุนาดูนนะครับจังหวัดสารคาม นี้อยู่กับบูธรถเกี่ยว อู่สมบูรณ์การช่างครับ ปี 2024 นะ อู่สมบูรณ์ก็ คันนี้เป็นเลท 304 เลทเงาครับ อันนี้น่าจะปากเกี่ยวประมาณ3 เมตรครับ ลูกดาวเลทครับแต่ราวเป็นเหล็กนะ นี่เป็นตัวเดิน12ครับ เลทเงาทั้งคันครับ มีชุดสายพานให้ดูด้วยครับ ชุดนี้เป็นน่าจะคานตรงนี้เขาเอาออกครับ ภายในก็โล่งอยู่นะ เป็นตัวเดิน12ครับ ตัว รถเลย11ลูกครับ นี่เป็น ปรับท่อ180นะครับ อันนี้เป็นเครื่อง JO84 ครับ J5 โบคู่ครับ ดูปลายท่อครับ ไม่เหมือนคันอื่นนะ ปลายท่อ พิเศษเลยครับ นี่เป็นปั๊มแฝดครับ จะ ปั๊มแฝด ปั๊มอีตัน เบอร์23ครับ เป็น J5 ปั๊มใหญ่ครับ เลดเงานะ เงาสมบูรณ์ก็ดูแบบบึกบึนดีครับ ตัว 2024 มีเงาสะอาดตาเลยครับ อันนี้เป็นมีจุกนะครับ ไว้แบบ เวลารถเกี่ยวมัน แบบ น้ำมันใกล้จะหมดเนี่ยมันจะดูดแรงครับปั๊มอาจจะ ถังน้ำมันอาจจะยุบได้ครับต้องมีรูระบายอากาศ ตรงนี้ครับ มาดูชุดขับ ปากครับเนี่ย จะใช้สูตรนี้ครับ สายพานไม่ต้อง มีสปริงโยงนะ ขับยาวมาเลยครับ ยกขึ้นยกลงก็ตึงเองครับมีลูกรอกเตะ บนล่างครับ แต่ลมก็สองปากครับ นี่สายพานก็เป็นร่องคู่มาครับเล็กใหญ่ครับ ตัวนี้ก็ปรับความตึงได้ครับ ถ้าถอดสายพานก็ยกขึ้นครับ ไฟหน้าก็เป็นโปรเจคเตอร์แล้วนะครับ ตัวนี้น่าจะจับน็อตทั้งคันนะ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ มาดูถ่ายเครื่องกันใหม่ครับ กล่องฟางปรับได้ครับ ปรับให้ยิงใกล้ยิงไกลครับ ปรับเกลียวตรงนี้ได้ครับ แผ่นเครื่องก็เป็นเหล็กอยู่ครับ นี่มาดูท่ออากาศเทอร์โบครับ ใช้4 นิ้วเลยครับ ท่อยิงเข้าตัวเครื่องครับ ผมใหญ่อันนี้เนี่ยเป็นท่อดูดจากกรองครับ เป็นท่อ4 นิ้วครับ ชุดทางลมอยู่ข้างๆครับ อยู่ข้างหลัง ตัวเดิน 12 HT ครับ น่าจะ 12 เก่านอก ชุดซองล้อนำก็เป็นล้อนำแบบ ประกบครับ แบบนี้ก็ ล้อนำก็ซ่อมได้ครับ มันเป็นชุดลูกปืนบูทข้างในครับ มีลูกปืนมีชุดซีลแล้วก็ แกนเพลา แบบนี้ถอดซ่อมได้ครับ ถ้าล้อนำมันสึกนะ เราเอาไปขึ้น เครื่องกลึงปาดร่องใหม่ได้ครับ ใช้ได้อีกครับ แบบนี้จะใช้ได้ทนครับ แล้วก็มันไม่ค่อยรวมครับซองล้อนำไม่ค่อยรวมเพราะว่าเรา รัดน็อตเอานะ แต่เรื่องความแข็งแรงก็สู้เป็นแบบซองไม่ได้นะ ถ้าเจอแบบชนตอเหยียบตอ บิดได้เหมือนกันครับ ปลายมัน ต้อง ออกแบบช่วงล่างให้ดีครับ นี่ใช้โซ่ตัวใหญ่เลยครับ ชุดหน้าใหญ่ครับหน้ากากใหญ่กว่า ของอูอื่นนะครับ ไฟก็ ชุดนั่งขับนะครับนะ ใหญ่ครับ แล้วก็ลูกดาวใช้ระบบยิงลมครับ ลูกแล้วก็เป็นเกลียวดันแล้วนะครับ